เกิดขึ้นนี้ควบคุมยากไม่ว่าจะยุบสภานายกลาออกที่ถูกบีบจากคุณรนุทินรวมตลอดถึงปรับคณะรัฐมนตรีและมีม็อบด้วยแต่ทั้งหมดนี้เราจะได้ดูกันต่อไปว่าบทวิเคราะห์นี้จะออกทางไหนออกทางใดทั้งหนึ่งจะส่งผลที่แตกต่างกันแต่ว่าพูดง่ายๆว่าไม่เป็นบวกต่อศูนย์กางอำนาจในการบริหารรัฐนี้ มาดูข่าวสดข่าวสดต่างประเทศครับได้ลงข่าวพระาราชกรณียกิจของเจ้าฟ้าสิริวัณวรีปกติท่านจะเดินแฟชั่นนะครับหรือไปทำเรื่องผ้าลายต่างๆแต่งานนี้แปลกคือในช่วงที่กำลังมีข่าวประทะกันที่ช่องบกระหว่างไทยกับเขมร แล้วก็กองทัพอากาศก็เปิดข่าวของว่าประมาณสอง0 0ื่กว่าล้านซื้อเครื่องบินกริฟฟินฝูงหนึ่งเครื่องบินกริฟฟินนี้บริษัทกริฟฟินผู้ผลิตอยู่สวีเดนบังเอิญจะโดยบังเอิญลึดเลยจงใจไม่ทราบท่านเลยเสด็จไปที่โรงงานผลิตเครื่องบินรบกริฟฟินครับภาพที่เห็นนี้เป็นภาพ เจ้าฟ้าสิลิบรารวรีกำลังพบปะกับเจ้าหน้าที่ของบริษัทกริฟฟินที่เมืองลินโคปิงราชนจาจักรสวีเดนเป็นการส่วนพระองค์ชมการจัดแสดงเครื่องบินพร้อมอาวุธยุโทโธปกรณ์ที่สามารถติดตั้งบนเครื่องบินกริฟฟินและเสด็จไปชมนิทรรศการภายในพิพิธภัณฑ์ของกองทัพอากาศสวีเดนด้วยการเดินทางของ สมเด็จการเดินทางนี้อ้าวนี่มันมีอีกนะครับเป็นการเดินการเดินทางของสมเด็จพระราชินีนาถจัดขึ้นเมื่อวันที่สิบอันนี้อาจจะเป็นการคาดเคลื่อนแล้วนี่เป็นข่าวจากข่าวสดนะฮะ,กา,ะการเสด็จของสิริวันวารีนี้เมื่อวันที่สิบมิถุนายน เหตุการณ์ช่องบอกเกินเมื่อวันที่28นะครับเอาละยี่ห้ออาจารย์สมศักดิ์ภาพที่เราเห็นเหมือนกันเนี่ยอาจารย์สมศักดิ์เขาจะมองเป็นอีกแบบหนึง่งซึ่งก็น่าสนใจนะครับส่วจะถูกผิดอีกเรื่องหนึ่งนะเอาวันนี้กรณีที่หนึ่งกรณีที่หนึ่งเจ้าฟ้าสิรินัร์วลรีสเสด็จไปก็ต้องถ่ายรูปปรากฏเวลาถ่ายรูปนี่ เจ้าหน้าที่ของบริษัทกิฟินเขาก็ยืนแต่อย่างว่าฝรั่งตัวสูงถ้าให้เจ้าฟ้าศิรวัณีถ่ายถ่ายภาพด้วยนี่ตัวท่านก็จะเล็กไม่รู้ว่าเขาคนที่ติดตามเข้าใจหรืออย่างไรไม่ทราบก็เลยเอาบันไดบันไดสองชั้นสองขั้นไปให้ท่านยืนครับ เพื่อให้ตัวท่านสูงเท่ากับฝรั่งคนอื่นๆด้วยอย่างว่าฝรั่งตัวสูงแลวท่านตัวเล็กนี่อาจารย์สมศักดิ์ก็มองว่ากลัวว่าถ้ายืนที่พื้นด้วยกันจะเตี้ยกว่าฝรั่งหลายคน <c oughs> ดังนั้นจึงให้ยืนบนบันไดอย่างน้อยก็สูงกว่าบอกเออเอาอันนี้เป็นวิธีคิดติดตลกเฉพาะกรณีนี้นะครับมีอีกกรณีหนึ่งที่ ถามเห็นว่าเราจําเป็นต้องติดตามดูเหมือนกันเพราะเกิดกรณีปล่อยคลิปของคุณเซนแล้วได้ส่งผลสะเทือนต่อรัฐบาลมากต่อนายกเองมากนะครับที่ผมพูดนี่ไม่ได้หมายเพราะว่า,เ,าเมื่อเกิดผลกระทบแล้วพังทันทีไม่ใช่สถานการณ์การเมืองไทยเนี่ยมันมีความซับซ้อนและบางครั้งบางทีเราต้องอดทนที่จะอยู่กับมัน แล้วการอดทนนี้มันจะทำให้เราพบความจริงของการเมืองที่ซับซ้อนของรัฐพันลึกไทยนี้ปรากฏว่าเมื่อเกิดเหตุนี้ขึ้นเกิดผลกระทบต่อนายกอิงภารกิจของนายกบ่ายเมื่อเกิดเหตุข่าวนี้แล้วนะครับ ไปที่ราบ11รักษาพระองค์เยี่ยมชมศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตราดาที่กรมฐานราบที่11นี้เป็นศูนย์ที่เคยถูกโจมตีว่าเป็นจกฝ่ายค้านว่าเป็นแหล่งโฆษณาชวนเชื่อ AI แต่ในหลวงใช้เป็นฐานในการกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงและพระองค์ท่านเคยเสด็จมาที่ รอบสิบนี้ด้วยนะครับในการชี้แจงกับเยาวชนหลายปีมาแล้วนายกอิงก,ก็เดินทางไปและกรุงเทพธุรกิจนะครับก็บอกว่าเช็คภารกิจนายกกลางแรงกดดันอันนี้เขาตั้งค้อสังเกตนะกลางแรงกดดันหลังคลิปคุณเซนพ่นพิษช่วงบ่ายก็เลยไปดูงานหลักสูตรการฝึกปฏิบัติ และดูงานเศรษฐกิจพอเพียงของศูนย์ฝึกโรงเรียนราษฎรจิตอาสา904ที่ราบ11คือถ้าอ่านผิวเผินก็จะคิดว่าก็นายกก็ไปทำงานในส่วนที่เสริมพระบารมีของในหลวงแต่บังเอิญมันเกิดเหตุเรื่อง คลิปปล่อยจากกัมพูชาแน่นอนครับไม่เป็นประโยชน์เหตุการณ์ที่การกระทําของคุณเซนนั้นไม่เป็นประโยชน์ต่อรัฐไทยแน่นอนไม่เพียงแต่ไม่เป็นประโยชน์ต่อนายกแต่ทําให้รัฐไทยปันปูนอย่างหนักตรงนี้เกี่ยวกับพระชามนาจนั้นเราไม่เห็นแต่สถานที่ต่างๆการที่นายกอิงเดินทางไปและในการร่วมงานนี้ นี่เป็นภาพออกจากทำเนียบเปลี่ยนชุดด้วยนะครับเปลี่ยนเป็นราชราษฎรจิตอาสาใส่หมวกสีฟ้าเสื้อ,อ,อทีเชิ้ตเหลืองภาพนี้คุณอนุที่ไม่ได้ไปด้วยนะครับเพราะว่าคุณอนุที่ไม่ได้เปลี่ยนชุดแต่ว่าตำรวจติดตามานายกก็เปลี่ยนชุดด้วยนี่ครับเดินทางไปแต่อาจารย์สมศักดิ์มองประเด็นนี้เป็นอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะอาจารย์สมศักดิ์เจียมนี่บอกว่า เมื่อเมื่อจวนตัวก็แก้ปัญหาด้วยการพึ่งกษัตริย์เอ,อท่านว่าอย่างนั้นนะเมื่อจวนตัวก็แก้ปัญหาด้วยการพึ่งกษัตริย์ต้องเปลี่ยนเสื้อด้วยนายกออกจากทำเนียบไปดูง,งานเศรษฐกิจพอเพียงศูนย์ฝึกอบรมโรงเรียนจิตราชรังจิตนาศาสตร904คำว่าไปพึ่ง พึ่งกษัตริย์เนี่ยไม่ใช่อยู่ไปพึ่งได้เลยต้องเข้าใจการเมืองด้วยการที่มีกําหนดการแม้จะเป็นเรื่องธรรมดาแต่ในเชิงสัญ,ญลักษณ์เนี่ยมันมีสัญญาณบอกว่าในใสายในความรู้สึกในความเห็นของอาจารย์สมศักดิ์ก็คืออิงไปอิงอํานาจจากของกษัตริย์แล้วแต่จะอิงได้แค่ไหนถ้าอิงได้จริงอย่างที่ว่า เราจะเห็นสถานการณ์ทางการเมืองที่บอกทิศทางของรัฐบาลน,นายกอิงสองอีกระยะหนึ่งครับจะสั้นหรือยาวอีกเรื่องหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับการทำงานของนายกด้วยและคณะรัฐมนตรีนั่นก็คือการปรับคณะรมนตรีจะเกิดขึ้นข่าววันนี้ข่าวสุดท้ายครับเรื่องราวของอาจารย์จัลันผู้ลิิภัยอาวุโสสุดอายุใกล้80แล้ว อยู่ที่ฝรั่งเศสได้ละดมพลแรงงานอาสาไม่ใช่จิตอาสานะแรงงานอาสาไปตัดหญ้าที่บ้านพักของท่านปรีดีพนมยงค์นะครับที่เขาเรียกว่าบ้านอันโตนี่ตอนนี้ก็กลายเป็นฐานฐานของศูนย์กิจการของฝ่ายประชาธิปไตย เนื่องจากว่าคุณธนาทรซื้อบ้านนี้ไว้แล้วจะทําเป็นพิพิธภัณฑ์ในโอกาสที่จะครบปีที่93ครับ93หรือ94 2475 24มิถุนายนนี้เขาจะมีการจัดงานที่ฝรั่งเศสอาจ,จารย์จรันก็เลยต้องทําหน้าที่เป็นเทศบาลทําการตัดหญ้าเตรียมพื้นที่ต้อนรับแขก ตัดหญ้าเพื่อง,งานยี่สิบีมิถุนายนสอง8ในห้ายหบในสนบ้านทันปรีดีผู้นำการปฏิวัติสองสี่เจ็นะครับแต่คนที่เป็นราบอกคุณป้อมและคุณสุวรรณาวิรชนแรงงานตัวจริงแต่จารย์จรรย์ก็ลงมือด้วยนะครับตัดญ้าครับก็นี่ก็ถือเป็นข่าวเบาๆปิดท้ายรายการวันนี้ครับการข่าวราชสำนักวันที่24มิถุนาออกเอกสารแล้วนะครับที่ฝรั่งเศส จะมีการพดูดกีบเรื่องปฏิวัติ2475ใครลองติดตามนะครับถ้าสนใจอยู่ที่ฝรั่งเศสติดตามได้หรือว่าอยู่ที่อื่นก็สามารถจะติดตามทางออนไลน์ได้และนี่คือข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยครับอย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับ mm hmm. คลิปปล่อยของเขมรฮุนเซนการปล่อยคลิปออกมานั้นได้เกิดผลสะเทือนทางการเมืองและเกิด จะเรียกว่าหน้าใหม่ของการเมืองในระบบเก่านี้นนก็คือพักภูมิใจไทยตัดช่องน้อยหนีเลยโดยคิดว่าจะได้คะแนนเสียงจากการจากมวลชนฝ่ายขวาจัดที่แสดงความรักชาติและ สิ่งที่ไม่ไม่ยอมบอกใครก็คือกะคว่ำรัฐบาลเพื่อจะปิดคดีดีเอ่อปิดคดีหัวสวเมื่อยุบสภาพักร่มก็เหลืออุทิศสภาไว้เป็นฐานของพรรคภูมิใจไทยเต็มเผมว่าเรื่องนี้ถ้ามองจากทัศนะผมนะไม่ใช่ว่าอคติต่อพรรคภูมิใจไทย แต่พักภูมิใจไทยไม่ได้เล่นเกมไม่ได้เล่นการเมืองบนเกมอุดมคติไม่ได้เล่นเกมบนความศรัทธาของประชาชนแต่เป็นเรื่องที่อาศัยกระสุนมากกว่ากระแสงนั้นการเมืองของพรักภูมิใจไทยที่ผ่านมาตั้งแต่6 2สองที่อายุตเลือกตั้งที่อุ้มอายุตเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ย จนถึงปัจจุบันเนี่ยพักภูมิใจไทยไม่ได้อาศัยกระแสเลยดัยงนั้นเมื่อมาอาศัยกระแสนีน้จะบอกว่าเพื่อเอาคะแนนจากความนิยมจากประชาชนนั้นผมว่ามองไม่ได้ครับแต่เพื่อเอาความได้เปรียบเพื่อจะหนีคดีโกงการเลือกตั้งสอวอแล้วก็อันนี้ชัด เนข่าววันนี้เป็นการปรับคณะนันตรีอย่างแน่นอนเพราะการถอนตัวซึ่งหน้าหนึ่งสืพิม์ไม่ได้ให้รายลีที่ผมเล่าให้ท่านฟังหรือแม้กระทั่งทีวีในประเทศไทยก็ไม่ได้วิเคราะห์เช่นนี้นะครับกับเหตุการณ์อีกข่าวหนึ่งปรากฏว่าเป็นเรื่องอยู่ในเรื่องเดียวกันเลยก็คือพาดหัวตัวใหญ่ทั้งคู่คือเรื่องของคลิป คลิปปล่อยที่กระแทกไปที่นายกแพทองทานเต็มๆผมอาจจะไม่ได้เก็บรายละเอียดอ่านข่าวนะครับท่านดูได้เลยครับไทยรัฐเห็นไหมที่มันแปลกวันนี้เป็นข่าวใหญ่ทั้งคู่นี่อยู่ครึ่งหน้าบนหมดเลยนะครับไทยรัฐบอกภูมิใจไทยแถลงถอนตัวรัฐมนตรียื่นใบลาออกและเช้านี้ก็รองรนายกไม่ใช่ขอโทษรองประธานสภาคุณพระราดอนปิชนะนันทกลุลก็ยื่นใบลาออกแล้ว ตำแหน่งว่างว่างไป8ที่รัฐมนตรีกับหนึ่งรองประธานสภาดังนั้นถ้าเกมสามารถปรับคณะรมนตรีได้สัญญาณจากเบื้องบ,บนปล่อยผ่านได้เลยนะครับผมเชื่อว่าเสียงเสียงของรัฐบาลใหม่นี่อิ่มแล้วอิ่ม แม้จะไม่มากเท่าเดิมแต่อิ่มเดินหน้าได้แล้วนั่นคืออันตรายของพรรคภูมิใจไทยในอนาคตถ้าเป็นไปตามที่ผมว่านี้นะครับแต่ว่าก็ต้องรอไม่เกินสองวันครับรู้เรื่องเหมือนกันครับเดลินิวก็เล่นข่าวสองข่าวใหญ่ขรึ่งบนเลยครับยื่นถอดถอนอิงวันนี้ก็คือเรื่องของคลิปหลุดเอาเถอะว่าไปเลยครับเสียงรัฐบาลปิมน้ำเพื่อไทยไล่ภูมิใจไทย ยึดคืนมาไทยไม่ปิิมนะครับถ้าตั้งรัฐบาลได้ไม่ปิ่มมติชนเช่นเดียวกันนะครับครึ่งบนเลยภูมิใจไทยผมตีกรอบร่วมเลยภูมิใจไทยถแถลงถอนโยนที่นายกรับผิดชอบไม่เป็นไรครับโทเกียทัพภาคสองปมจิราจาอิงฉุนฉะฮุนเซนเอาละ่ะข่าวสดเหมือนกันนะครับผมไม่ต้องอ่านรายละเอียดแล้วแต่เขาจะปูพาดหัวว่าไง แต่ถ้าเป็นพวกขวาจัดต้องให้ความสําคัญหน่อยเพราะมันแสดงความหมั่นไส้นายกเต็มที่เริ่มจากไทยโพสภูมิใจไทยถอนตัวบีบอิงแหม่ให้คะแนนภูมิใจไทยเอาเลยครับรับผิดชอบคลิปสุเอีะคุณเซนเพื่อไทยพลาดเติมเสียงรัฐบาลพอสถานการณ์มันผ่านไป ไม่รู้ใครพลาดเขาเออดวนาครับอิงหมดสภาพแล้วแน่เอาเลยก็มีความสุขไปนะพาหัวรับคลิปหลุดคุยฮุนเซนฝ่ายค้านเต็มตัวหนูเก็บของออกจากมหาไทยดังนั้นวันนี้การเมืองอย่ามองผิวเผินผมเชื่อว่ากระแสปล่อยคลิปของฮุนเซนเนี่ย ไม่กี่วันก็จะกระแสตกครับเพียงแต่ต้องอดทนต่อความรู้สึกอดทนต่อการเสียงด่าค่อนแคะด่าทอว่ากล่าวแต่วันนี้พบบทบก็ออกมาให้กำลังใจแล้วยืนหยัดว่สาสลับสนุนรัฐบาลประชาธิปไตยนะครับความแตกแยกระหว่างทหารกับกับรัฐบาลนั้นก็ค่อยๆประสานเดี๋ยวเราจะดูในข่าวร,ร,ร,รัฐสำนักประสานด้วยชุด รา,าศดรจิตอาสาสยามรักครับเหมือนกันนะฮะอนุทินหักหักเพื่อไทยหักวันนี้และครั้งหน้าไม่รู้ใครหักนะครับแล้วก็เรื่องของขุนเสนผู้จัดการดังนั้นวันนี้จะเห็นทุกฉบับเหมือนกันหมดเลยครับผมตีกรอบครึ่งบนสองข่าวใหญ่ครึ่งหน้าข้อนหน้าหมดผู้จัดการบอกรัฐบาลเพื่อไทยระสำ ถล่มอิ้งขายชาติแห่ประนามไล่ลาออกเอาละครับนะแต่กรุงเทพการเมืองพาดหัวหน้าหลังแปลกกว่าเขาตรงที่พูดถึงคอรมอใหม่แสดงว,าาาวา่าเดินได้สายข่าวจากเนชั่นแสดงว่าปรับคณะรมนตรีเดินได้นี่ผมต้องอาศัย การวิเคราะห์อของเขาเลยนะเพื่อไทยเกลียสูตรใหม่ไร้ภูมิใจไทยอนุทินลั่นต่างคนต่างไปแล้วก็ตัวใหญ่บอกขยาวแปรัฐมนตรีกับรองประธานสภามีที่นั่งเพิ่มแปดรัฐมนตรีแม่อีกหนึ่งรองประธานสภารับรองได้ว่าถ้ามีสัญญาณมาเมื่อ สัญญาณปรับคระนตีเดินหน้าแล้วแล้วก็รับประกันได้เสียงพอ200น่าจะใกล้เคียง270ครับอยู่ได้มาดูข่าวระสํานัวันนี้ครับที่บอกว่ามีสัญญาณอะไรบางอย่างเหมือนกันที่ทําให้เราต้องติดตามเนื่องจากว่าในวันที่เกิดเหตุคลิปปล่อยของคุณเซนเนี่ย คุณอนุทินไปพบกับราชเลขาท่านสถิตพงศ์ทำให้หลายคนต้องวิเคราะห์เพราะข้อมูลนี้มันปรากฏหลักฐานจับต้องได้จริงครับอาจารย์สมศักดิ์เก็บข้อมูลอันนี้เพราะมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับวังอะไรที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับวังเนี่ยอาจารย์สมศักดิ์จะจมูกดีมาก ทํามกลางข่าวคลิปอุ้งอิงที่กลบข่าวอื่นๆหมดมีข่าวว่าอนุทินไปพบราชเลขาลุกการสถิตพงสุขวิมลข่าวนี้ออกมาก่อนนะครับเป็นข่าวเป็นข่าวคลิปอยู่คาบเกี่ยวกันเขาบอกท่านอาจารย์มสมศักดิ์บอกข่าวนี้ออกมาก่อนข่าวคลิปนิดหน่อยคือคือวัน เมื่อวานเนี่ยมันมันใกล้เคียงมากนะครับสถานการ์ต้องละเอียดตรงนี้คาดว่าถึงตอนนั้นอนุทินรู้ตัวแล้วเรื่องคลิปหลุดแล้วดังนั้นตอนที่อนุทินไปเจอกับท่านราชะเลขาคลิปหลุดของฮุนเซนคลิปปล่อยออกมาแล้วครับประเด็นตรงนี้ที่อาจารย์สมศักดิ์ตั้งประเด็นไว้และน่าสนใจก็คือความใกล้ชิด ระหว่างอนุทินกับวังผ่านลาดชเชลรขาเรื่องนี้มีการกล่าวาพาดพิงคั้งทาง,ทางตรงทางอ้อมหลายครั้งกรณีของนายนัทพรโตประยูนที่จากประเด็นนี้พูดถึงสอสี่สำคัญและห้ามพูดถึง ที่ผมบอกว่าเอการกล่าวอย่างนี้นี่มันเป็นความเสียหายต่อรารเลขาเขานะีสำหรับกรณีในนะัทพรตัยูนนะที่อ้างว่าจะมาเป็นคนเคลียร์คดีเรื่องเรื่องของการหัวสวเพื่อจะให้เพื่อไทยหลุดจากความรับความความผิดเนี่ยท่านราชเลขาก็ไม่ตอบอะไรก็นี่แหละเป็นปัญหาของราชสํานักไทยที่ไม่มีโคศกจริงไม่จริง,ไม,รงไม่รู้ท่านราชเลขาก็ไม่ตอบ แต่บังเอิญข่าวก่อนที่คุณอนุทินจะตัดสินใจประกาศถอนตัวออกจากรัฐบาลเนี่ยอีต,ตรงนี้แหละครับน่าสนใจว่าได้สัญญาณจากวังหรือเปล่าถ้าได้สัญญาณจากวังจริงไม่ใช่ได้สัญญาณจากท่านราชเลขาเท่านั้นนะอันนี้ก็น่าจะเห็นได้ว่าสถานการณ์เลวร้ายการตั้งคณนธันตีอาจจะเกิดสะดุด แต่ขณะนี้ยังสรุปไม่ได้เพียงแต่ประเด็นที่คุณอนุทินได้สัญญาณให้ถอนตัวหรือเปล่าหรือว่าคุณโอทิอนุทินตัดสินใจเองตรงนี้เป็นประเด็นปัญหาอาจารย์สมศักดิ์ไม่ได้กล่าวลอยๆได้ให้เว็บได้ให้เว็บไซต์ไว้ด้วยนะครับของ YouTube นาทีที่3 ถามในรายการของเจาะลึกทั่วไทยของคุณดนายเอกมหาสวัสด์ในนาทีที่สามครับพอเปิดเข้าไปดูก็ได้ยินครับคุณดนายเอกมหาสวัสด์มันเป็นข่าวฮอตว่าคุณอนุทินถอนตัวเพราะก่อนหน้านี้คุณอนุทินเขาก็เปิดข่าวกับคุณดนายเอกมหาสวัสด์อยู่แล้วว่าเขาจะต่อเลาะเขาบอกว่าถ้าจะเอากระทรวงมหาไทยไปเนี่ยเขา เขาจะไม่ร่วมเขาจะไม่พูดงังไงว่าเขาเขาจะไม่ยอมตอนนั้นยังไม่มีข่าวคลิปหลุดคลิปปล่อยจากเขเมนดังนั้นพออีกวันหนึ่งพอมีเรื่องนี้ปับ๊บก็เลยเกิดข่าวว่าคุณอนุทินให้สัมภาษณ์จะตามต่อซ้ําเรื่องนี้เรื่องคลิปปล่อยจากเขเมน,นี่ปรากฏในนาทีที่สามนั้นคุณดนายเอกมาหาสวัสดิ์บอกว่าท่านอนุทินไม่ว่าง เพราะต้องไปรับไปพบกับราชเลขาแม่อีตรงนี้ล่ะในคลิปเมื่อวันที่18มิถุนายนนะครับนาทีที่3ตามภาพนี้มีอยู่จริงครับผมยืนยันนี่นะแต่ผมไม่ได้เอามาเปิดรายการเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องลิบเลลิขสิทธิ์เขาอาจารย์สมศักดิ์ยืนยันผมก็ได้ยินครับดังนั้นตรงนี้จึงต้องการดอกจันไว้ เพราะสายสัมพันธ์ระหว่างราชเลขากับคุณรุทินั้นมีอยู่แล้วเป็นคนใกล้ชิดกับวังอยู่แล้วคนนุณรุทินแต่งานนี้ไม่รู้ว่าตัดสินใจแล้วสร้างภาระให้วังหรือเปล่าถ้าตัดสินใจโดยวังส่งสัญญาณของวังออกมาก็จะบอกสถานการณ์อย่างหนึ่งแต่ถ้าตัดสินใจโดยภารการคิดให้ลึก จะสร้างภาระให้แก่วังมากขึ้นเพราะจะทําให้สถานการณ์ที่